คาตูนั่นแหละ
รับชมความน่า
โอ้ยไอ้นี่มันบังว่ะมันบังเกิน โอเคโอเค
เป็นน้องหมา เป็นไป
แบบไม่ได้พูดกับท่านผู้ชมอ่ะ
ไม่ทัน
อู้มันลงก่อนเรามันลงก่อนเรา วันนี้เราก็จะมา ตายก่อนเพื่อนให้ได้การตายมันตายยากมาก
โดยเจ้าของนั้นก็ใช้แหนบและนิ้วมือในการเก็บ
ว้าวสุดยอดไปเลย อย่าพึ่งนานะ เราขอไม่ตายต้นคลิปเถอะ
ใจยิ่งนัก
โอ้ซาร่า
แต่เห็บและหมัดเต็มไปหมดเลย แต่ก็ออกมา จากนั้น สองตัวที่ต่างก็ออกกัน
ดูนะเดี๋ยวของเราจะพาให้ได้ที่โหลเองนะฮะ
เป็นเห็บที่เกาะบนหลังเบนน้องๆหลายคนอาจจะยังสงสัย
ท่านผู้ชม ที่โหลแน่นอนปะตะฟักเกอร์
ว่าเบนนั้น
ตะฟักเกอร์ฟักเกอร์ฟักเกอร์
มีกายของที่แล้ว แล้วอีกที่จะสามารถ
แต่เราพูดไม่ค่อยเพราะนั้น
และเพื่อนได้อีกเหรอคำตอบ ได้ครับ โดย แต่ใช้ทีหนึ่ง การเก็บที่ถูกวิธีการ เก็บไปเกาะบนเห็บจากนั้นไปมา 2-3 รอบแล้วดึงออก ในขณะที่เจ้าของเก็บออกนั้นเป็น ทานอาหารอย่างเต็มใจและ มันได้หลุดออกมา แต่กว่าจะออกมาได้แต่ละตัวนั้นค่อนข้างยากลำบากเพราะว่าเบนไม่ค่อย สักเท่าไหร่ เป็นน้องหมาตัวสีดำเต็มตัวเต็มหูเต็มใบหน้าเต็มลูกตาเอาเข้าจริงๆแล้ว
เอ้า
โดย เต็มไปด้วยเห็บและหมัดที่มีขนาดใหญ่และเล็กแตกต่างกันไป
เกือบแตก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 
หาก ไม่ทันแล้วก็ ไม่ชมกันใกล้ๆ
เกือบแตกนั่นนะ ถ้าแตกนี่โคตรอับอายเลย
โดยจำนวนเห็บที่มากนั้น
เราก็ไปตัดต่อคลิปเอานั้นนะ
จะอยู่เต็มใบหูทั้ง ครับ
อุ้ยคลิปทำไม4 นาทีแล้ววะ ทำไมมันเร็วแน่ ทำไมคลิปมันเร็วจังวะ
ในขณะที่เจ้าของดึงเห็บออกมานั้นได้มีเลือดติดนิ้วออกมาด้วย ถ้ามีเห็บเยอะขนาดนี้ จับน้องหมาไปอาบน้ำและทำความสะอาดหากปล่อยไว้นานกว่านี้ จะของน้องหมา
ดูแล รู้หมดนะ
เช่นเดียวกับ
โอ้ไม่ตายเฉย
แต่
ต้องการยาชิบหายเลย
มากจำนวนเกินกว่าจะพอจะรับมือได้ พาน้องสุนัขจะส่งสัตวแพทย์การรักษา ภาพที่นำมานั้นเห็บได้เต็มไปและเต็มลำตัวไปหมดเลย นะครับว่าเยอะขนาดไหน ไม่ทัน ตกกันอีกครับ น้องหมาได้เสียเงินจำนวนมากให้กับเข็มขัดช่วงได้เลยจึงต้องการเงินเพิ่ม และบำรุงร่างกาย การรักษาไประยะหนึ่งแล้ว น้องหมาก็กลับมาร่าเริงและแข็งแรงอีกครั้ง
กำลังวิ่งไปแคมป์ ไปหาที่แคมป์ที่เหมาะกว่านี้แล้วก็หายาด้วย
ของเร็วนี้ สังเกตเห็นหนังของ ที่เต็มที่และ
โอ้ ตุยเกิน
ยังไม่พอยังพามาที่
นี่ไงคลิปแรกของเราก็จบไปแล้วนะฮะ
ไว้
โดยแตกหมดตี้-28 ฮัลโหล my friend
โดยเจ้าของคลิปนี้ได้ทำการช่วยเหลือน้องหมา
มา แล้วการถ่าย